โอ้ นั่นมันใหญ่จัง โอ้ มันใหญ่และสวยมากเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆ มันมีตึกใหญ่ขนาดนี้ในเมืองซื่อหยาง นายท่านได้เตรียมสิ่งนี้ให้แก่ผู้ที่มาทำงานในเมืองนี้ ห้องเหล่านี้มีไว้สำหรับเช่าเท่านั้น เมื่อพวกนายจ่ายเงินสำหรับหอพัก นายก็จะจะสามารถอยู่ที่นี่ได้ตามต้องการ จำนวนเงินที่พวกนายต้องจ่ายขึ้นอยู่กับขนาดห้องที่เช่าและเลือกอยู่ เช่นห้องนี้ ถ้าพวกนายต้องการอยู่ พวกนายต้องจ่ายสิบเหรียญทองแดงทุกๆเดือน ไอ้โรคจิต สำหรับสองคนราคาสิบสามเหรียญ เช่นเดียวกับห้องสามหรือห้องสี่ เฮ้ย เขายังจะแนะนำต่อไปอีกได้ไหมเนี่ย ฉันต้องการอยู่ห้องเดี่ยวหนึ่งห้อง อ่า ได้แน่นอน พวกเราต้องการเช่าเช่นกัน แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีเงิน พวกเรา เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ นายท่านได้คิดเรื่องนี้ไว้แล้ว หากพวกนายไม่มีเงินตอนนี้ พวกนายสามารถติดค่าเช่าไว้ก่อน โดยพวกนายสามารถนำมาจ่ายได้ต่อเมื่อพวกนายหางานแล้วหรือหักจากการทำงาน ข้าขอแนะนำให้พวกนายอยู่ด้วยกันสองคน เมื่อถึงเวลาจ่ายค่าเช่าพวกนายก็จะลดค่าใช้จ่ายลง นี่มันสุดยอดไปเลยนายท่าน พวกเราจะพยายามที่สุดดีที่สุดเพื่อหาเงินมาคืนนายท่าน คุณลุงบาฟูคุณเป็นคนดีจริงๆ ถึงคุณจะมีนิสัยแปลกๆก็เถอะ ที่นี่เป็นย่านการพักของชาวเมืองที่นี่ หากทุกคนทำงานและเช่าหอที่นี่อยู่ อืม มันสวยมากเลย ท่านเจ้าเมือง ฉันอยากจะรู้จักท่านเจ้าเมืองที่นี่ให้มากกว่านี้ เขาช่างเป็นคนที่ฉลาดจริงๆ โอ้ ไม่นะ ขอตัวเดี๋ยวผมเจ็บท้อง เดี๋ยวในเมืองพวกเราไม่อนุญาต เออ เอ๊ะ ไม่มีใครสอนนายหรือไงว่า นายต้องปัสสาวะหรือถ่ายอุจจาระให้ถูกที่น่ะ เอ๊ะ แต่ทุกคนก็ทำแบบ ทุกคนก็ทำแบบนี้กันไม่ใช่เหรอ มีแต่นายเท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้น่ะ นายไม่เห็นป้ายนี้หรือไง เขาเขียนห้ามไว้แล้วนี่ ถ้านายต้องการ นายก็ ถ้านายต้องการถ่าย นายต้องไปที่ห้องน้ำสาธารณะ ฉันจะบอกให้นายรู้ว่าห้องน้ำสาธารณะมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ตรงนั้นไง ห้องน้ำสาธารณะ โอ้ หากพวกเราต้องการอย่างนั้น พวกเราสามารถไปถ่ายที่นั่นได้เหรอ ฮ่า นายไม่สามารถเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้หรอก ท่านเจ้าเมืองกล่าวว่าโรคระบาดอาจจะมีเหตุเกิดจากสิ่งสกปรกพวกนี้ โอ้ สามารถ เพื่อป้องกันให้เกิดโรคระบาด เราต้องระมัดระวังกับสิ่งสกปรกเหล่านั้น ห้องน้ำใหญ่จริงๆ นั่นสามารถป้องกันโรคติดต่อได้เหรอ รีบเข้ารีบไปดูกันเถอะ เดี๋ยว คิดจะหนีงั้นเหรอ นายต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ และนายต้องจ่ายมาห้าเหรียญทองแดง ลงโทษด้วยเงินงั้นเหรอ อะไร ไม่จ่ายงั้นเหรอ อ่ะอ่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันจะจ่าย เร็วเข้า เข้าไปดูกันเถอะ พวกเราอยากจะเห็นข้างในแล้ว อะ ไอ้โรคจิต เฮ้ย หน้าไม่อายจริงๆนะพวกนายเนี่ย แยกแยะไม่ออกหรือไงว่าอันไหนเป็นชายหรือหญิง นี่ไงสัญลักษณ์หัดดูบ้างสิ แยกระหว่างผู้ชายหรือหญิงงั้นเหรอ ลืมไปเถอะ ยังไงพวกนายคงมาเมืองนี้เป็นครั้งแรก ต้องการกระกระดาษชำระหรือไม่ หนึ่งเหรียญสำหรับหนึ่งชิ้น โอ้ จงใจเก็บเงินงั้นเหรอ จะเอาหรือไม่เอาล่ะ เอาครับ เอาชิ้นหนึ่ง เฮ้ย โปรดสนใจทางนี้ อย่าเข้าผิดอีกล่ะ